ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Huawei กัน ตัวนี้เป็น Huawei y หก S สองพันสิบเก้า นะครับ เพื่อนสมาชิกทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ทักส่งมาปลดกัน ตัวนี้นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งไม่สามารถปลดมือได้นะ ตัวนี้จะต้องปลดผ่านโปรแกรมนะ หรืออาจจะ downgrade ลงไปก็ได้นะครับ แต่ว่าการ downgrade ก็จะยากหน่อย ในการปลดเราจะต้องจิ้ม test point นะครับ test point ก็คือจิ้มที่แผงวงจร เพื่อเชื่อมต่อกับคอมให้มันสามารถมองเห็นพอร์ตในการสั่งปลดได้นะครับ อ่า ก็ทำการแกะฝาหลังออกแบบนี้เลยนะครับ ระวังสแกนลายนิ้วมือนะ ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือ โอเค เนี่ยครับ ขั้นแรกก็เอาสแกนลายนิ้วมือออกก่อนนะ จากนั้นเวลาเราทำเนี่ยจะทำได้ง่ายนะครับ สแกนลายนิ้วมือก็จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ที่เป็นตัวแผงครอบเนี่ย ก็คลายน็อตออกเลยทั้งสามตัว มือถือรุ่นใหม่ๆตอนนี้จะปลดยากนะครับ บางรุ่นจะไม่สามารถปลดมือได้เลยนะ ก็จำเป็นต้องใช้โปรแกรมช่วยปลดนะครับ ถ้าท่านอยากปลดก็ส่งมาปลดราคากันเองครับ ก็ติดต่อหรือสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนี้นะนะครับ ถ้าท่านไหนอยากปลดก็ทักเฟซส่งมาก็แล้วกันนะครับ ทักเฟซมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ปรึกษากันก่อน หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สอบถามเบื้องต้นว่าเออเราจะแก้ไขปัญหายังไง อาจจะไม่ใช่อาการนี้นะครับ อาจจะเป็นอาการอื่นนะ ก็ทักสอบถามได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยหลังจากเราเอาฝาไอตัวแผ่นครอบสายแพรออกก็เอาสแกนลายนิ้วมือออกก่อน อ่ะโอเค แบบนี้นะครับ ทีนี้ในการที่เราจะทำการเชื่อมต่อคอม เราจะต้องทำการจิ้ม test point นะครับ จุดไหนที่เราจิ้มมาดูกัน อ่ะก่อนที่เราจะจิ้ม test point นะครับ ก็เอาสายแพรแบตออกก่อนนะครับ แล้วลองใส่ใหม่ก่อนแบบนี้ก่อน เพื่อตัดการส่งจ่ายไฟของตัวมือถือก่อนนะครับ นี่เวลาจิ้ม test point นะครับ ให้จิ้มจุดนี้นะนะครับ จุดบริเวณที่แผงวงจรนะครับ มันจะเป็นจุดแล้วก็จิ้มที่กาวนะ แล้วทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องครับ จุดไหน จุดนี้ครับ นี่จุดนี้เลยนะครับ โอเค เราจะสั่งโปรแกรมแล้วค่อยจิ้มหรือจะจิ้มก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา เราเลือกหมวดของ Huawei นะนะครับ ตัวนี้เป็น JAT ขีด แอล สองเก้า นะครับ พิมพ์คำว่า แอล สองเก้า ก็ได้แบบเนี้ย ถ้าเป็น Huawei มันจะเป็น y หก S นะครับ แต่ถ้าเป็น Honor เนี่ยจะเป็น Honor 8A นะ คือรุ่นเดียวกันนะครับ มันรุ่นเดียวกัน แต่ละแต่คนละยี่ห้อ แต่มันก็เป็นของ Huawei อะนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลือก Erase frp นะครับ ก็คือสั่งปลด Gmail นั่นเอง พอเราสั่งที่โปรแกรมนะครับ จากนั้นเรามาที่มือถือนะครับ จิ้ม test point ลงไป จากนั้นเมื่อคอมมองเห็นนะครับ โปรแกรมมันก็จะทำการวิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าแล้วก็ใช้แหนบจิ้มบริเวณจุด test point นะครับ หลังจากจิ้มเสร็จปุ๊บตัวโปรแกรมจะวิ่งนะครับ มันจะวิ่งเร็วนะนะครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเสร็จนะครับ มันขึ้นโอเคข้างล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้มือถือของเราก็เสร็จแล้วนะ จะเร็วนะครับ ถ้ามีโปรแกรมแบบนี้ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ใส่สายแพแบตแล้วก็ลองทดสอบเปิดเครื่องครับทีนี้ หลังจากสั่งปลดเรียบร้อยนะครับ เรามาดูว่าเราเซตค่าเครื่องใหม่มันจะยังติดไหมนะครับ อ่ะโอเค ก็ตอนนี้จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆ โอเค ตัวนี้จะเห็นว่ามันจะมีสคริปต์โผล่ขึ้นมาให้เรากดข้ามเห็นไหมครับ นะ Wi-Fi ก็กดข้ามได้นะครับ แต่ปกติจะกดข้ามไม่ได้นะ นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าละ นะครับ โอเค ก็กดข้ามไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันถามว่าคุณต้องการอัปเดตไหม อันนี้เราจะกด เราจะข้ามการอัปเดตไปก่อนนะครับ ให้มันอัปเดต ภายหลังอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้แล้ว โอเคนะครับ ท่านไหนอยาก ติดต่อสอบถามหรืออยากส่งซ่อมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ทีนี้ สำหรับมือถือรุ่นอื่นนะครับ การปลดก็อาจจะแตกต่างกันนะ บางรุ่นอาจจะปลดมือได้นะครับ ก็ลองสอบถามดูนะครับ บางคลิปผมทำปลดมือไว้นะ แต่ตัวไหนที่มันปลดมือไว้ได้ก็จำเป็นต้องใช้โปรแกรมแบบนี้นะ ก็จำเป็นต้องส่งมาปลดนะครับ ก็คิดราคากันเอง หรือถ้าท่านไม่ส่งมาปลด ถ้าท่านเป็นช่างอยู่แล้วก็แกะฝาหลังนะครับ ผมก็จะใช้โปรแกรมสามารถช่วยสั่งปลดออนไลน์ให้ได้นะครับ แต่ท่านต้องจิ้ม test point เองนะแบบนี้ อ่ะ โอเค ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Huawei เนาะ ล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ